เกษตรกรชาวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายตัดสินใจตัดต้นยางพาราทิ้ง หันมาปลูกอินทผลัมบนเนื้อที่ 40 ไร่ มีรสชาติหวานกรอบอร่อยปลอดภัยจากสารเคมี ลูกค้าแห่จองถึงสวนพร้อมเตรียมปรับพื้นที่เป็นสถานที่ให้นักท่องเที่ยว เข้าเที่ยวชมในรูปแบบแคมปิ้ง ที่ไร่อินทผลัมภูมาลีบ้านยางคำ หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้ปลูกอินทผลัมจำนวน 800 ต้น บนพื้นที่ 40 ไร่ ที่กำลังออกผลผลิตจำนวนมาก โดยปีนี้ให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ และอินทผลัมเป็นหนึ่งในผลไม้ทางเลือกที่กำลังได้รับความนิยมสูงในกลุ่มผู้รักสุขภาพ นางสาวเพ็ญประภาเลิศนามนอายุ 30 ปีกล่าวว่า ไร่อินทผลัมภูมาลีเป็นของคุณป้าชื่อนางยุวรัตน์ชุมพลภักดีอายุ 58 ปี คุณป้าได้มอบให้ดูแลเนื่องจากทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เดิมทีพื้นที่ตรงนี้คุณป้าได้ปลูกยางพารา พอต้นยางพารามีอายุครบ 6 ปีเต็ม ได้ทำการฉีดกรีดยางพาราในครั้งแรก แต่น้ำยางพาราออกมาน้อย จึงตัดสินใจตัดต้นยางพาราทิ้ง แล้วหันมาทดลองปลูกอินทผลัม โดยซื้อต้นกล้าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมาทดลองปลูกจำนวน 600 ต้น แต่เนื่องจากผลผลิตไม่ดี และกลายพันธุ์รสชาติไม่ดีมีรสฝาด ตัดสินใจซื้อต้นพันธุ์อินทผลัมที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโดยตรงมาปลูกได้แก่สายพันธุ์บาฮี สายพันธุ์อัมเฮสดาฮาน จำนวน 800 ต้น ต้นละ 2,500 บาท ซึ่งนับตั้งแต่ปลูกมาจนถึงปัจจุบัน 6-7 ปี ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ไร่อินทผลัมภูมาลีแห่งนี้ได้รับความสนใจจากเกษตรกร ประชาชนมาเยี่ยมชมกิจการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปลูกอินทผลัม เนื่องจากสวนแห่งนี้เป็นสวนแรกในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ที่ใช้ต้นพันธุ์จากเนื้อเยื่อโดยตรง การให้น้ำจะใช้ระบบสปริงเกอร์ เพื่อให้กระจายให้ทั่วและเป็นสวนอินทผลัมปลอดสารเคมี ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตระยะเวลา 3 เดือน จะไม่มีการใช้สารเคมีอย่างเด็ดขาด อินทผลัมที่สวนจึงสามารถเด็ดจากต้นกินได้เลย จนมีลูกค้าเข้ามาจองถึงสวนกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเอกลักษณ์ของอินทผลัมที่นี่คือหวานกรอบอร่อยปลอดภัยจากสารเคมี โดยอินทผลัมจะทยอยสุกและเริ่มตัดขายได้ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม คาดว่าในช่วงนี้จะสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า 100,000 บาท ราคาขายหน้าสวนอยู่ที่ 350 บาทต่อกิโลกรัม ตลาดหลักคือเปิดขายหน้าสวน แต่หากพ่อค้าแม่ค้าจะนำไปขายต่อ ทางสวนก็จะลดราคาให้เพื่อให้มีกำไรในการค้าขาย อีกทั้งคุณป้ายุวรัตน์มีความตั้งใจจะให้ไร่อินทผลัมภูมาลีแห่งนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ช่วงนี้กำลังปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ในบรรยากาศแบบแคมปิ้ง กางเต็นท์นอนค้างแรม ซึ่งในไร่อินทผลัมภูมาลี จะมีร้านกาแฟ ร้านอาหารไว้คอยบริการ รวมทั้งห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ อำนวยความสะดวกครบครัน สนใจสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 230 5929
พันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อ
จ้ะ อันนี้หวาน 100% ค่ะ
โอ้ จองแล้ว จองทั้งต้นตัวนี้
อันนี้จองทั้งต้นค่ะ อันนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ
โอ้ นี่คุณจองละ
ค่ะ
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ออกผลผลิตปีแรก
ออกผลผลิต
ขออนุญาตเจ้าของที่จองแล้วนะครับ ขออนุญาตสองสามลูก
ขนาดปีแรกยังดกขนาดนี้ แสดงว่าดูแลดี
เอา จับ จับ จับเนี่ยจังไง โอเค หันหน้ามานะครับ นี่ อันนี้ต้นนี้เขาจองแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มีคนมาจองหลายบ่ครับ
มีคนมาจองหลายค่ะ อันนี้สั่งจองจากต่างประเทศเลยค่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเขาจะเข้ามาเอา
มีกระต่ายเนื้อตัวเนี่ยที่เขาอยากอยู่เนาะ กำลังสั่ง
คนกินก็กิน คนบ่กินก็
มื้อนี้ก็ซื้อปลาดุก เลยปลาเพิ่มปลาเข็ง ปลาเข็งมาเมื่อวานปลาดุก
ปลาเข็งขายตัวเท่าไหร่
หวานกรอบค่ะ
หวานกรอบ หวานรับรองกรอบ
เนื้อเยอะค่ะ
รับรองเลยครับ
รับรองค่ะ
ตัดต้นยาง 40 ไร่ดูดิ ใส่ดูดีดิ
สั่งซื้อมาห่อเอง ถ้าบ่ห่อเดี๋ยวผิวมันบ่สวย
กันแมลงพร้อม
จ้า ผิวสวยค่ะ
ห่อให้ผิวสวย
ถ้าบ่ห่อผิวเพิ่นจะบ่สวย
กระดาษนี่เขาซื้อมาเองบ่
ซื้อมาเองค่ะ